Tab to Read ผลิตโชคปรับกติกา วันนี้ Tab to Read ผลิตโชค ปรับกติกาใหม่ให้ท่านรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลง่ายกว่าเดิม เพียงท่านใช้บริการห้องสมุดออนไลน์ Tab to Read อย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ ล็อกอินเข้าใช้งานเกิน หนึ่งร้อย ครั้งใน หนึ่ง เดือน หรือดาวน์โหลดหนังสือเกิน สามสิบ เล่มใน หนึ่ง เดือน หรือเปิดอ่านหนังสือออนไลน์เกิน สามสิบ เล่มใน หนึ่ง เดือน แค่นี้ท่านก็ได้รับสิทธิ์ในการลุ้นรางวัลเงินสดรางวัลละ ห้าพัน บาท เดือนละ สอง รางวัล จับรางวัลครั้งต่อไปวันเสาร์ที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในรายการเปิดฉากคุยทาง ที เอ บี Radio สนใจร่วมรับสิทธิพิเศษนี้สามารถเข้าใช้งานห้องสมุดออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แท็บทูรีด ดอท คอม หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน Tab to Read Mobile ทั้งในระบบ iOS และ Android ต้องการสมัครสมาชิก หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ติดต่อสถาบันคนตาบอดแห่งชาติเพื่อการวิจัยและพัฒนา โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ หก สาม แปด สาม ห้า ต่อ สามหนึ่งศูนย์ ถึง สามหนึ่งสอง